สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับในเดือนนี้นะครับมีเหตุการณ์พิเศษที่สำคัญมากเลยนะครับเนื่องจากว่ามีฤกษ์มงคลเป็นมหาโภคทรัพย์นะครับซึ่งอาจารย์ได้ตรวจดวงชะตาประจำเดือนเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์พิเศษนี้นะครับจะตรงกับวันที่ 6 เดือน 6 ในทางจันทรคติปี 66 พอดีเลยในเรื่องของเลข6เนี่ยครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเลข 6 เปรียบเสมือนเป็นโภคทรัพย์นะฉะนั้นวันที่มันมาตรงกันพอดิบพอดีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันพิเศษมากๆแล้วก็มีเหตุการณ์พิเศษถึง 6 อย่างอีกเหมือนกันนะครับซึ่งจะหาเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยอาจารย์ลองตรวจแล้วนะครับไปล่วงหน้าอีก 30 ปีก็ยังไม่เกิดขึ้นอีกนะครับแล้วมีครั้งเนี้ยที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 เดือน 6 ทางจันทรคติก็คือวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับเหมาะแก่การประสิทธิกำลังมหาครุเทวาเรียกว่าเป็นครูของเทวดาครูของพรหมเทพต่างๆประสิทธิกำลังให้กับตัวเรานะครับเป็นการเชิญยานเทพยานครูต่างๆนะครับมาประสิทธิให้กับตัวเราส่งเสริมเกื้อหนุนให้เกิดมหาโภคทรัพย์ต่างๆโชคลาภความสำเร็จความสิริมงคลสำเร็จสมปรารถนานะครับโดยมี 6 เหตุการณ์อะไรบ้างนะครับมีอย่างนี้ เหตุการณ์ที่1เนี่ยนะครับในวันนี้เป็นวันจันทร์เพ็ญราชาฤกษ์ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยเหตุการณ์ที่2เนี่ยมีเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าจันคุรุสุริยานะครับ จันคุรุสุริยาเนี่ยครับเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าบุญกุศลหนุนนำหรือคนที่มีบุญญาธิการจะมาเกิดบนโลกมนุษย์นะใครที่มีเกณฑ์จันคุรุสุริยาเนี่ยมักจะเป็นเจ้าคนนายคนมีความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนานะครับเหตุการณ์ที่3เนี่ยนะครับมีดาวคู่มิตรที่ทรงกำลังกันสูงสุดเลยนะเป็นดาวพิเศษที่ส่งกำลังแบบคู่มิตรคู่มิตรคือส่งเสริมเกื้อหนุนเกื้อกูลต่อกันนะครับเหตุการณ์ที่4นะครับดาวพระอาทิตย์มีตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยโดยที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้ได้กำลังพิเศษก็คือมหาอุดเป็นจุดสูงสุดเป็นจุดส่องสว่างที่สุดนะครับในดวงชะตาเลยทีเดียวซึ่งโดดเด่นมากๆเหตุการณ์ที่5นะครับก็คือดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์เลยในทางโหราศาสตร์เป็นตัวแทนของครุเทพเทวาต่างๆเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของความเป็นสิริมงคลต่างๆซึ่งดาวพฤหัสนี้นะครับย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนแต่พอย้ายแล้วเนี่ยไปอยู่ในราศีทวาร แล้วก็ได้คุณภาพพิเศษที่เรียกว่าราชาโชค นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับที่อาจารย์ตรวจเช็คไปล่วงหน้าอีก30 ปีก็ไม่มีเหตุการณ์ไหนเท่าเหตุการณ์นี้นะครับเหตุการณ์ที่6นะ เป็นวันธงชัยนะครับในกาลโยคใหม่ที่เพิ่งเถลิงศกเมื่อวันที่16 เมษายนเป็นต้นมาพอเถลิงศกเสร็จปุ๊บ ในวันที่6นี้เป็นวันจันทร์เพ็ญแรกและเป็นวันธงชัยด้วยแล้วมีเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ที่มีเพชรฤกษ์และมหาฤกษ์ในวันเดียวกันด้วยนะครับเพชรฤกษ์ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเหมาะแก่การประสิทธิสวดเจริญพุทธมนต์หรือเป็นการลงอาถรรพ์ถอนอาถรรพ์ฝังอาถรรพ์ทำพิธีทางไสยเวทนะครับประสิทธิกำลังต่างๆตรงนี้เหมาะสมมากส่วนเรื่องของมหาฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์มงคลพิเศษ ที่สามารถทำความมงคลให้เกิดขึ้นในทุกๆด้านนะครับซึ่งในวันนี้อาจารย์ก็จะทำพิธีแบบโบราณเลยนะครับจะมีการสวดพุทธาภิเษกถึง2ครั้งนะครับครั้งที่1เนี่ยเวลา 10:09 น.นะครับเป็นฤกษ์จันทรุสุริยาที่จะมีการสวดเจริญพุทธมนต์พิเศษนะครับให้เกิดความมงคลให้เกิดสิริมงคลให้เกิดความสมปรารถนานะครับและอีกฤกษ์หนึ่งนะครับเวลา 20:43 น.นะครับก็เป็นราชาฤกษ์นะครับก็จะทำพิธีพุทธาภิเษกนะอันนี้ก็จะเป็นการสวดมนต์คาถานะเป็นชุดมนต์คาถาเกี่ยวกับโชคลาภโภคทรัพย์เมตตามหานิยมประสิทธิกำลังให้แต่ละคนที่ร่วมพิธีนะครับและมีการเบิกเนตรยานครูยานเทพประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาเนี่ยให้แต่ละคนทีละคนเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมพิธีในวันนี้เป็นมงคลฤกษ์มหาโภคทรัพย์นะครับจะมีการประสิทธิกำลังครุเทวานะครับเพื่อที่ให้ส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตาของเราเนี่ยให้เกิดความโชคดีมีโชคลาภมีความสำเร็จสมปรารถนานะครับใครสนใจก็ติดต่อ LINE @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390 นะครับ
ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของครูอาจารย์ สรรพวิชาและความเป็นสิริมงคลทั้งมวล ในทางโหราศาสตร์ ถูกจัดให้เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ จะโคจรได้ตำแหน่งคุณภาพที่พิเศษ เป็นตำแหน่งราชาโชค โดยเริ่มตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ให้คุณสูงมาก เมื่อดวงดาวส่งกำลังเป็นมงคลให้คุณมากในดวงชะตา ทุกลัคนาต้องน้อมรับกำลังเข้ามาประสิทธิใส่ตน ตามหลักวิชาโบราณ ราชาโชคหมายถึง คราวที่จะต้องเป็นใหญ่ คราวดีจะเป็นผู้มีอำนาจวาสนา มียศศักดิ์ มีทรัพย์สิน มีความโชคดี มีเกียรติยศชื่อเสียง การงานจะก้าวหน้า เป็นที่นิยมชมชอบ รักใคร่โปรดปรานต่อคนหมู่มาก ต่อเจ้านาย มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ดังบทกลอนที่ครูโหรได้รจนาไว้ว่า ราชาโชค โดดเด่น ฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง พิธีเชิญมหาครุเทพเทวา ประสิทธิ์กำลังมหาเทพฤาษี ผู้เป็นครูของเหล่าเทวดาทั้งปวง เป็นครูแห่งสติปัญญา ความรู้ พลังญาณพิเศษ เมื่อดาวพฤหัสมีคุณภาพเป็นราชาโชค จะยิ่งมีอานุภาพมาก มีกำลังส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตา ดึงบุญกุศลวาสนาหนุนนำ เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ สำเร็จสมปรารถนา แก้ไขสิ่งติดขัดด้วยกำลังครู ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ พระเวสศักดิ์สิทธิ์ จารอักขระยันต์พร้อมเชิญยานครูประสิทธิ ให้เป็นสิริมงคล เพื่อการสักการะบูชา ขอพรความสำเร็จประจำวัน เฉพาะบุคคลตามพื้นดวงชะตา ในวันจันทร์เพ็ญที่ 6 พฤษภาคม 2566 เป็นมหาฤกษ์มงคลราชาฤกษ์ สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
ลัคนากุมพฤษภาคม 2566 นะครับ ชาวลัคนากุมเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูนะครับ ตอนนี้ดาวพระราหูโคจรอยู่ในภพสหัชชะนะครับ และมีคุณภาพเป็นเทวีโชคนะครับ และตั้งแต่ 19 เมษาเป็นต้นมานะครับ มีดาวพฤหัสนะครับ ย้ายราศีเข้ามาร่วมกับดาวประจำตัวนะ และมีคุณภาพเป็นถึงราชาโชคเลยนะครับคำว่าราชาโชคเนี่ยหมายถึงคราวที่จะดีคราวที่จะเป็นใหญ่จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง แล้วดาวพฤหัสไปเจอกับดาวประจำตัวของเราอีกนะครับ เรียกว่า ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวลัคนากุมบางคนมีโอกาสได้ลงทุนบางคนได้ทำงานใหม่บางคนตัดสินใจอะไรบางอย่างใครที่ไม่ได้ลงทุนก็จะมีโอกาสต้องตัดสินใจในเดือนพฤษภานี้ว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นการตัดสินใจสำหรับแผนอนาคตเป็นการตัดสินใจสำหรับครอบครัวอย่างนี้นะครับจะส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดการเปลี่ยนแปลงภาพรวมของชีวิตนะครับและก็ภาพรวมของครอบครัวให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับและดาวพฤหัสตอนนี้ย้ายราศีตั้งแต่ 19 เมษายนและมีคุณภาพเป็นถึงราชาโชคเลยเชื่อว่าชาวลัคนากุมเนี่ยการเงินจะมีความโดดเด่นนะเรียกว่าใครต้องการเสี่ยงโชคก็สามารถเสี่ยงโชคสำเร็จนะมีโอกาสได้เงินหมุนเวียนตลอดทั้งเดือนมีเงินง่ายๆเงินแบบฟุกๆนะคำว่าเงินง่ายๆเช่นว่ามีโอกาสได้เซ็นสัญญาปล่อยเช่าสถานที่ของตัวเองมีคนมาขอเซ็นสัญญาระยะยาว 30 ปีได้ค่าเช่าทุกเดือนได้เงินมาแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเงินง่ายๆง่ายๆแบบฟุกๆนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้เงินทุกเดือนเลยนะเรียกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้มันจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่มีโอกาสนะได้เงินมาเป็นการวางแผนนะที่จะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนระยะยาวในอนาคตได้ดีทีเดียวนะครับ เรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับชาวลัคนากุมสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ให้เลือกลงทุนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพพวกนี้จะถือว่าทำกำไรได้ดีนะครับจะได้ทั้งสองแบบเลยจะเอาเป็นระยะสั้นก็ได้ระยะยาวก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะออมเงินในสกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ให้เลือกลงทุนสกุลเงินที่มีชื่อเสียงนะครับในฝั่งจีนฝั่งรัสเซียนะครับและก็เลือกลงทุนเน้นไปเลยนะครับเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นแบบนี้จะทำกำไรได้ดีกว่านะครับ การลงทุนทำสินค้าตัวเองสร้างแบรนด์หรือจะไปซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็อยากให้เน้น กลุ่มธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะหรือจะมีความงามเข้ามาด้วยก็ได้หรือเป็นสถานที่ไปปล่อยเช่าก็ได้หรือให้เช่าอะไรที่เป็นสินค้าของเราเนี่ยบางคนเช่ามือถือก็มีเช่าสินค้าเช่าเครื่องเสียงนะเช่าสถานที่พวกนี้จะทำกำไรได้ดีทีเดียวนะครับ
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ Line แอด Open Down หรือที่เบอร์ 086 336 6390
การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคารนะครับตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยดาวอังคารจะมีการย้ายราศีนะครับไปอยู่ในเรือนอลิและมีคุณภาพเป็นนิจด้วยนะฉะนั้นการทำงานเนี่ยมันจะเกิดการตัดสินใจต้องคิดต้องวางแผนต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนเนี่ยตัดสินใจเพื่อคลายจากความกังวลตัดสินใจเพื่อวางได้จากความทุกข์ใจอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เมื่อตัดสินใจได้แล้วมันก็จะมีมิตรสหายเกื้อกูลมีความสำเร็จสมปรารถนามีผู้ช่วยนะมีคู่ค้าคู่เจรจามาช่วยเหลือสนับสนุนนะเรียกว่ามีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะในเดือนนี้นะครับแต่อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรให้มันมากมายนะประคับประคองถ้าเป็นเรื่องการลงทุนอยากให้ลงทุนแต่พอเพียงเล็กๆน้อยๆค่อยๆดีแล้วก็เอาเงินมาหมุนแต่อย่าไปลงทุนใหญ่นะครับพนักงานประจำเนี่ยนะครับก็ให้เน้นการประชุมการขอความเห็นขอความเห็นจากผู้รู้ขอความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญอย่าไปตัดสินใจเองคนเดียวถ้าตัดสินใจเองคนเดียวมีโอกาสผิดพลาดนะ ส่วนเจ้าของกิจการนะครับให้เน้น พัฒนาผู้ใต้บังคับบัญชานะปรับปรุงคุณภาพชีวิตปรับปรุงคุณภาพงานปรับปรุงขวัญกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเกื้อกูลดวงชะตาด้านการงานแบบก้าวกระโดดได้เลยทีเดียวนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่เนี่ยนะครับถือว่าก็รักใคร่หวานชื่นมีความอบอุ่นเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับส่วนคนไม่มีคู่นะครับมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเองนะครับไปสู่คู่รักบางคนพัฒนาไปถึงการแต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับและการพบเจอในเดือนนี้นะมีโอกาสพบเจอจากการเดินทางมีโอกาสพบเจอจากเพื่อนแนะนำและก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนากุมเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องกระดูกเรื่องเส้นเอ็นเรื่องข้อต่างๆเรื่องฟันอย่างเงี้ยนะครับใครมีปัญหาเหล่านี้ก็ต้องดูแลกันนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ให้ชาวลัคนากุมเนี่ยร่วมบุญซ่อมสร้างบูรณะศาสนสถานอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ฝึกอุทิศบุญ358นะครับซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจว่า358เป็นยังไงอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับกดที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตนะ EP ที่8ไปฟังดูแล้วก็ฝึกทำกันทุกวันเลยมันจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เลขมงคลนะครับ เตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนส่วนใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคอยากนำไปเสี่ยงโชคก็ได้นะก็ให้ติดตามรายการเกี่ยวกับเสี่ยงโชคโดยเฉพาะที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะไปกดที่ playlist ไปดูที่หมวดโชคลาภนะครับก็จะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวดูทุกรายการเสร็จแล้วจะนำเลขมา mix and match ในช่วงเลขมงคลนี้ก็ได้หรือใครจะไปดูเลขปฏิทินอาจารย์อีกนะมีปฏิทินฤกษ์มงคลเนี่ยแจกกันตั้งแต่ต้นปีนะมีเรียกว่าโอ้โหเข้า6ตัวก็มีเข้า3ตัวนะใครเป็นสายเสี่ยงโชคก็นำไปใช้กันได้นะครับส่วนเลขมงคลเตรียมไว้ให้เนี่ยใช้ตลอดทั้งเดือนจะเป็นวันเซ็นสัญญาจะเป็นวันส่งลูกเข้าโรงเรียนอะไรตามสะดวกเป็นมงคลตัวเลขนะครับ75816ปี 256 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390
ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390